สลากออมทรัพย์ธกสออกใหม่ชุดขุนแผนมรกตฝาก สองพัน บาทได้ลุ้นรางวัลที่ หนึ่ง สี่สิบ ล้านบาทตลอด สอง ปีค่ะ เปิดรับฝากตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมปี หกแปด นะคะ ใครที่มีแอปธกสอยู่แล้วสามารถซื้อผ่านแอปได้เลย เดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมๆกันค่ะ ล็อกอินเข้าแอปธนาคารธกส เราเลือกตรง Saving Certificate หรือว่าสลากออมทรัพย์ค่ะ หลังจากนั้นก็กดฝากสลากนะคะ เลือกบัญชีที่เราต้องการให้ตัดเงิน เลือกประเภทของสลาก เป็นชุดขุนแผนมรกตค่ะ ใส่ยอดเงินที่ต้องการซื้อ หรือว่าจะระบุเป็นจำนวนหน่วยก็ได้ค่ะ หลังจากนั้นก็กด Verify นะคะ ตรวจสอบรายละเอียดทั้งหมดนะคะ เราก็กด Confirm ได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้เราก็จะสามารถซื้อสลากได้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ จะมีเลขของสลากเราอยู่ที่ตรงนี้นะคะ สลากชุดขุนแผนมรกตมีอายุ สอง ปีนะคะ เมื่อฝากครบตามกำหนดจะได้รับดอกเบี้ย สิบเก้า บาท ดอกเบี้ยอาจจะไม่ได้สูงมาก แต่ว่าได้ลุ้นรางวัลที่ หนึ่ง สี่สิบ ล้านบาทตลอด สอง ปีเลยค่ะ ส่วนรางวัลอื่นๆ เพื่อนๆ สามารถเช็คที่เว็บไซต์ของธนาคารธกสได้เลยนะคะ ใครซื้อสลากชุดนี้กันบ้าง ฝากคอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปนี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ